เจอกันอีกแล้วกับแถวสองส่องเกมประจำวันอังคารที่ สี่ มีนาคมครับ กลางสัปดาห์แบบนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ โอ้โห นัดแรกครับ วันนี้จัดไป สี่ คู่ครับในแชมเปี้ยนลีกครับเราจะได้รู้ครับว่าผลนัดแรกเป็นยังไงครับ ส่วนตัวที่เหลือครับก็เป็นฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับกลางสัปดาห์แบบนี้ เราก็จะได้เห็นหน้าค่าตาครับพอจะได้เห็นกันคร่าวๆครับว่าจะมีทีมไหนกันบ้างครับที่จะได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษและทีมไหนบ้างครับที่จะได้ไปเพย์ออฟสุดท้ายก็จะมีทีมที่ตกชั้นไปครับตามลำดับครับ ก่อนอื่นเลยเราไปสรุปผลงานของเมื่อวานครับ คู่แรกของเมื่อวานครับ กอเรียบูซัวครับเจอกับ ยู ที อี อาร์รัตคู่นี้เจ้าไปครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับคู่ที่สองครับบอลบีเจอกับลิงบี้ครับคู่นี้ให้ต่อบอลบีเจ้าบ้านที่ราคาลูกควบลูกครึ่งสุดท้ายครับเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง คู่นี้เสียครับคู่ที่สามดีนาโมบูคาเรสต์เจอกับเฮอร์เมนสตัดคู่นี้ให้รองเฮอร์เมนสตัดสุดท้าย สองศูนย์ ครับคู่นี้เสียไปครับคู่ที่สี่ยูเวนตุสเจอกับเวโรนาคู่นี้ต่อยูเวนตุสที่ราคาลูกครึ่งสุดท้าย ยูเวนตุสชนะ สองศูนย์ กินเต็มครับคู่ที่ห้าบียารีอัลเจอกับเอสปันยอนคู่นี้เลื่อนการแข่งขันครับ คู่ที่หกกับสปอร์ติ้งลิสบอนครับเจอกับเอสโตริลคู่นี้ให้รองเอสโตริลที่ราคาสองลูกสุดท้ายลิสบอนชนะ สามหนึ่ง เจ้าไปครับตัวสามดาว วันนี้ครับเราลุยกันใหม่ครับอย่าไปหยองอย่าไปท้อครับ คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างคลับบรูซพบกับแอสตันวิลล่าครับเที่ยงคืน สี่สิบห้า ตามเวลาบ้านเราแชมเปี้ยนลีก สิบหก ทีมสุดท้าย คลับบรูซเจ้าบ้านนัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปเสมอกับ เค เอ แกน หนึ่งประตูต่อหนึ่งในฟุตบอลลีกของเบลเยียมส่วนแอสตันวิลล่านัดล่าสุดเปิดบ้านชนะคาร์ดิฟไป สองศูนย์ ใน เอฟ เอ คัพอังกฤษครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นคลับบรูซครับที่ชนะแอสตันวิลล่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้เจอกันครับรอบลีกเฟสครับเมื่อไม่นานมานี้เองครับ รอบลีกเฟสเจอกันครับสุดท้ายสิบหกทีมก็ดันต้องมาเจอกันอีกโอ้โหต้องบอกว่าดวงสมพงษ์กันจริงๆครับสำหรับคู่นี้ วันนั้นครับคลับบรูซทำผลงานได้ดีกว่า คลับบรูซเจ้าบ้านวันนี้ผู้รักษาประตูซิมงมินยอนเล่เกมรับแวนดอนแมคเคเล่และโจเอลโอดอนเนสครับ ด้านเกมลูกก็จะมีนิวสันครับที่ตอนนี้ผลงานค่อนข้างดีครับกองหน้าของพวกเขาครับส่วนฮานวานาเกนวันนี้พร้อมลงทำเกมครับนี่คือ key man หลักๆของฝั่งคลับบรูซเจ้าบ้านครับฝั่งทีมเยือนอย่าง แอสตันวิลล่าครับแนวรับก็จะมี เอมี่มาติเน่ครับผู้รักษาประตูครับแอชลีย์ควนซ่าครับวันนี้ลงคุมเกมรับครับเกมลูกก็จะใช้มอร์แกนโรเจอร์ครับมาคัสแรดฟอร์ดมาโกเอเซนซิโอครับกองหน้าก็โอลิวัตกินครับที่ฤดูกาลนี้ซัดไปแล้วสิบสามประตูครับ อัตราต่อรองวันนี้ครับเปิดมาที่แอสตันวิลล่าทีมเยือนต่อที่ราคาปอปาราคาสูงต่ำสองลูกครึ่ง ก็ต้องบอกว่าราคาก็ไม่ผิดแปลกอะไรไปมากครับเหมือนนัดแรกที่เจอกันครับวันนั้นมาก็เป็นแอสตันวิลล่าครับที่มาต่อด้วยราคาปอปาครับ วันนี้บ้านของคลับบรูซครับที่เบลเยียมครับ นัดแรกครับ คลับบรูซช่วงหลังฟอร์มในลีกต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสามนัดล่าสุดในลีกของพวกเขาไม่ชนะใครเลยครับ แต่ในแชมเปี้ยนลีกต้องบอกว่านัดล่าสุดของพวกเขาต้องบอกว่าผ่านมาได้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหฟอร์มสุดๆนะครับบุกไป ชนะอตาลันตาคาบ้านถึงสามประตูต่อหนึ่งครับหักปากกาเซียนเข้ามาครับต้องมาเจอกับคู่รักคู่แค้นครับดวงสมพงษ์กันครับอย่างแอสตันวิลล่าวันนี้ ที่มาเยือนด้วยต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นที่ ก็โอเคครับช่วงหลังครับ เอฟ เอ ครับนัดล่าสุดก็ผ่านไปได้ครับบอลถ้วยของพวกเขาครับอุไนเอเมรี่เก่งอยู่แล้วครับขึ้นชื่ออยู่แล้วครับเรื่องฟุตบอลถ้วยแบบนี้ครับ แต่ในฟุตบอลลีกก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาผลงานช่วงหลังก็ต้องบอกว่า มี drop ๆมีแผ่วๆไปบ้างครับมีสะดุดแพ้สะดุดเสมอกัน กันบ้างครับบอลเป็นธรรมดาครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าดีครับคู่นี้บ้านคลับบรูซวันนี้กับราคาต่อปปาของแอสตันวิลล่า ตัวผมยังมองว่าคลับบรูซก็ น่าจะมีผลงานที่ดีเหมือนนัดแรกครับเพราะแอสตันวิลล่าวันนี้มาเยือนพวกเขาก็ไม่ต้องการแพ้ครับคือถ้ามาเสมอ ก็โอเคครับแล้วค่อยกลับมาวัดที่บ้านของตัวเองก็ได้ครับที่อังกฤษก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับส่วนคลับบรูซวันนี้เล่นในบ้าน ก็เหมือนเดิมครับไม่แพ้ไว้ก่อนแล้วค่อยไปวัดนัดที่สองครับเพราะพวกเขาไม่กลัวแล้วครับเหมือนรอบที่ผ่านมาครับพวกเขา ยังบุกไปถล่มอตาลันตาคาบ้านได้ สามหนึ่ง เลยครับไม่กลัวแล้วครับมันมาเจอกันตรงนี้แล้วมันมันไม่มีอะไรให้ต้องหวั่นครับไม่ต้องมากักไม่ต้องมาพะวงอะไรแล้วครับมีเท่าไหร่ก็ต้องใส่ให้หมดแล้วครับคู่นี้ผมมองแล้วครับคลับบรูซอยู่ในบ้านของตัวเองก็เล่นประเภทรับเหนียวๆแน่นๆตีหัวเข้าบ้านเน้นผลการแข่งขันไว้ก่อนทั้งสองทีมครับโอเคกับผลเสมอที่จะจบลงวันนี้ มองแล้วรูปเกมก็ไม่น่าจะขาดไม่น่าจะห่างเหมือนนัดแรกครับแอสตันวิลล่าเองก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นครับเกมเยือนก็ยังพอมีปัญหาครับ เหนื่อยครับยากครับที่แอสตันวิลล่าจะบุกมาเก็บชัยชนะวันนี้ได้ครับคลับบรูซในบ้านค่อนข้างจะดีครับต้องยอมรับพวกเขาคู่นี้ผมมองครับราคาปอปาของแอสตันวิลล่าไม่น่าจะมีกำไรครับฝั่งที่มีกำไรน่าจะเป็นฝั่งคลับบรูซเจ้าบ้านครับคู่นี้ยืนพื้นครับรองคลับบรูซเจ้าบ้านที่ราคาปอปาครับเราไปต่อกันคู่ที่สองครับคู่นี้เราข้ามไปที่อังกฤษครับเป็นการเจอกันระหว่างคาร์ดิฟพบกับเบิร์นลี่ย์ครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษตีสองสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับคาร์ดิฟเจ้าบ้าน นัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับแอสตันวิลล่า สองศูนย์ ใน เอฟ เอ ครับส่วนในแชมเปี้ยนชิพนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านชนะเฮาซิตี้ไป หนึ่งศูนย์ ทำให้ตอนนี้พวกเขาอันดับ ยี่สิบ ของตารางคะแนน สามสิบสี่ นัด สามสิบหก คะแนนฝั่งเบิร์นลี่ย์ทีมเยือนนัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับเปรสตันนอร์ทเอ็นสามประตูต่อศูนย์ครับใน เอฟ เอ ครับเหมือนกันครับในส่วนฟุตบอลลีกนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มเชฟฟิลด์เวนเดย์ไป สี่ศูนย์ ตอนนี้อันดับสามของตารางคะแนน สามสิบสี่ นัด หกสิบแปด คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเบิร์นลี่ย์ที่เปิดบ้านถล่มคาร์ดิฟไป ห้าศูนย์ ครับ ราคาอัตราต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเบิร์นลี่ย์ทีมเยือนต่อที่ราคาปอปาครับทั้งสองทีมครับต้องบอกว่าตกรอบเรียบร้อยครับใน เอฟ เอ ครับตกรอบพร้อมกันวันเดียวกันพอดีครับ ก็ไม่ต้องมีอะไรให้คิดมากครับทั้งสองทีมตกรอบในฟุตบอลถ้วยไปแล้วก็มาเน้นในแชมเปี้ยนชิพครับเพราะเป้าหมายของทั้งสองทีมวันนี้ต้องบอกว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับคาร์ดิฟตอนนี้ยังไม่ปลอดภัยครับต้องลุ้นหนีตกชั้นครับคะแนนห่างจากโซนตกชั้นแค่สามคะแนนเท่านั้นฝั่งเบิร์นลี่เองก็ต้องการเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติครับคือเป็นที่หนึ่งหรือที่สองครับเพราะตอนนี้พวกเขาคะแนนห่างจากที่สองอยู่ห้าคะแนนครับแต่เตะน้อยกว่าหนึ่งนัดครับถ้าวันนี้ชนะได้คะแนนก็จะไล่จี้เหลือแค่สองคะแนนเท่านั้นครับเนี่ยแหละถึงบอกครับว่าเป้าหมายของทั้งสองทีมแตกต่างกันสิ้นเชิงครับอีกหนึ่งทีมดิ้นรนเพื่ออยู่รอดอีกหนึ่งทีมดิ้นรนเพื่อเลื่อนชั้นครับ ราคาเปิดมาวันนี้ครึ่งลูกต้องบอกว่าวัดใจกับทั้งสองทีมจริงๆครับ คาร์ดิฟครับถึงแม้นัดล่าสุดของพวกเขาจะไปแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าครับแต่ก็ต้องยอมรับได้ครับทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เป็นธรรมดาครับถ้าจะแพ้มาก็ไม่ว่ากันครับแต่ในบ้านของพวกเขาคาร์ดิฟตอนนี้ครับในฟุตบอลลีกไม่แพ้ใครมาหกนัดติดต่อกันแล้วครับถือว่าเป็นผลงานที่ดีครับในการหนีรอดตกชั้นครับฝั่งเบิร์นลี่ครับไม่ต้องพูดถึงเรื่องเกมรับของพวกเขาในแชมเปี้ยนชิพเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกตอนนี้ครับต้องบอกว่าเป็นสถิติที่น่าสนใจจริงๆครับสามสิบสี่นัดพวกเขาเสียประตูแค่เก้าเม็ดเท่านั้นเองครับโอ้โหทีมอื่นครับเขาไปยี่สิบกว่าเม็ดแล้วครับเสียประตูครับแต่เบิร์นลี่ครับพวกเขามาอยู่จุดนี้ได้ก็เพราะเกมรับล้วนๆนะครับ พวกเขาฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนต้องบอกว่า โอ้โหฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าในลีกของพวกเขาครับในการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับสิบนัดติดต่อกันแล้วครับที่ไม่แพ้ใครครับสถิติทั้งสองทีมครับทั้งในบ้านและเล่นเป็นทีมเยือนครับ คู่นี้ก็ต้องมองไปที่ฟอร์มโดยรวมครับว่าทีมไหนมันจะมาครับ ก็ต้องชี้ไปที่เบิร์นลี่ทีมเยือนอยู่แล้วครับเพราะผมมองว่าเกมรับของพวกเขาครับดีครับคาร์ดิฟไม่ได้มีเกมรุกที่ดีอะไรขนาดนั้นครับไอ้วันเนี้ยครับมองว่าเบิร์นลี่จะแพ้ไหมมองนะครับว่ามันไม่แพ้ครับแต่จะถามว่ายิงได้ไหมเนี่ยแหละครับคือคำตอบของเบิร์นลี่ครับเนี่ยคือ จุดเปลี่ยนของนัดเนี่ยครับคือประตูแรกครับว่าจะเป็นของฝั่งไหนเนี่ยครับ แต่ถ้าให้เลือกดูแล้วผลวันนี้ผมมองนะคาร์ดิฟเจ้าบ้านไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นที่จะเก็บสามคะแนนจากเบิร์นลี่ได้ครับเบิร์นลี่เองก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรขนาดนั้นที่จะมาแพ้กับคาร์ดิฟครับเป็นทีมที่ลุ้นขึ้นชั้นลุ้นเลื่อนชั้น คู่นี้ขอซื้อใจไปที่เกมรุกของเบิร์นลี่ครับขอสักหนึ่งตุงก็พอครับไม่ขออะไรมากครับวันนี้เบิร์นลี่ปิดประตูแพ้แน่นอนครับ คู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับวัดใจเกมรุกของเบิร์นลี่ที่ราคาต่อเบิร์นลี่ครึ่งลูกครับ เราไปต่อกันคู่ที่ สาม ของวันนี้ครับ ยังอยู่ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับมิลวอลเจอกับบริสตอลซิตี้มิลวอลครับนัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซใน เอฟ เอ คัพสามประตูต่อ หนึ่ง ในส่วนแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปเฉือนชนะดาร์บี้ หนึ่งศูนย์ ทำให้ตอนนี้พวกเขาอันดับ สิบสอง ของตารางคะแนน สามสิบสี่ นัด สี่สิบห้า คะแนนฝั่งบริสตอลซิตี้ทีมเยือนกันบ้าง นัดล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะมิดเดิลสโบรไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ทำให้ตอนนี้พวกเขาอันดับ เก้า ของตารางคะแนนครับ สามสิบสี่ นัดที่ผ่านมา สี่สิบเก้า คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดสุดมันครับเป็นบริสตอลซิตี้ที่เฉือนชนะมิลวอลไป สี่ ประตูต่อ สาม ราคาวันนี้เปิดมาที่ราคาเหมือนไหนเหมือนกันครับคู่นี้ราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ สอง ลูกครับมิลวอลครับต้องบอกว่าตกรอบครับใน เอฟ เอ คัพไปเรียบร้อยครับแต่ก็ต้องบอกว่าเข้าใจได้ครับ มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่เข้าใจยากครับเพราะไปเยือนคริสตัลพาเลซทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแพ้มาก็ไม่แปลกครับก็มันเน้นใหม่ครับในฤดูกาลหน้าครับหรือว่า เนี่ยครับในแชมเปี้ยนชิพอะเพราะตอนนี้พวกเขาถามว่ามีรุ้นอะไรไหมมิลวอลตอนนี้อันดับ สิบสอง ของตารางคะแนน สี่สิบห้า นัด ตามอันดับ หก เวสต์บอมอยู่ เจ็ด คะแนนในทางทฤษฎีมันก็พอเป็นไปได้ครับมาลุ้นเบียดที่ หก ที่ ห้า เพื่อ หาทีมไปเพย์ออฟแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้ยากครับเพราะทีมข้างบนเองก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะครับส่วนฝั่งบริสตอลซิตี้ตอนนี้ครับ มองไปที่อันดับ หก ครับเพราะคะแนนห่างจากอันดับ หก อยู่แค่ สาม คะแนนนะครับช่วงหลังก็ฟอร์ม ถือว่าดูดีครับบริสตอลซิตี้อาจจะมีสะดุดแพ้บ้างแต่โดยรวมต้องบอกว่าผลงานดีครับ วันนี้เตะที่บ้านของมิลวอลครับราคาเหมือนไหนเหมือนกันครับมิลวอลเองก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ถือว่าโอเค ระดับหนึ่งครับ ถ้าเจอกับทีมในระดับเดียวกันก็ผลงานไปในทิศทางที่ดีครับแต่เจอกับทีมที่ใหญ่กว่าก็มีแพ้บ้างครับ คู่นี้อือหือเหมือนไหนเหมือนกัน ผลงานก็โดยรวมพอๆกันอันดับก็ใกล้กัน ก็ต้องอยู่ฝั่งเจ้าบ้านไว้ก่อนครับมองเจ้าบ้านวันนี้มิลวอลไม่แพ้ครับถึงแม้พวกเขาจะลงเตะบ่อยกว่าฝั่งทีมเยือนอย่างบริสตอลซิตี้ครับบริสตอลซิตี้วันนี้มีโอกาสได้พัก นานกว่าครับแต่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากขนาดนั้น คำว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาครับมันก็ช่วยได้ครับเรื่องความฟิตของนักเตะครับเรื่องความฟิตนักเตะระดับนี้แล้วครับระดับมืออาชีพมันไม่เกี่ยวกันไม่ ไม่อะไรมากครับไม่ส่งผลอะไรมากครับ คู่นี้เหมือนไหนเหมือนกัน ผมมองเหมือนมิลวอลน่าจะดูดีกว่าครับมองว่ามิลวอลในบ้านไม่น่าจะแพ้ครับช่วงหลังฟอร์มในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษก็ดูดีครับเล่นในบ้านช่วงหลังก็ไม่แพ้ใครมาสามนัดติดแล้วครับราคาแค่เสมอครับขอแค่ไม่แพ้ก็ไม่เสียครับคู่นี้มองแล้วเจ้าบ้านมิลวอลไม่แพ้ครับคู่นี้เหมือนไหนเหมือนกันครับยืนพื้นครับเสมอมิลวอลเจ้าบ้านครับ เราไปต่อกันคู่ที่ สี่ ของวันนี้ครับ ยังอยู่ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเปรสตันนอร์ทเอนเจอกับสวอนซีครับตีสองสี่สิบห้าครับเปรสตันนัดล่าสุดของพวกเขาฟอร์มดีครับ เปิดบ้านถล่มเบิร์นลี่ย์ไป สามศูนย์ ใน เอฟ เอ ครับ ส่วนในลีกนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับโคเวนทรี สองหนึ่ง ทำให้ตอนนี้พวกเขา สิบห้า ครับ อันดับ สิบห้า ของตารางคะแนน สามสิบสี่ นัด สี่สิบสอง คะแนน ฝั่งสวอนซีทีมเยือนกันบ้าง นัดล่าสุดผลงานดีเหมือนกันครับถล่มแบล็กเบิร์นไป สามศูนย์ ครับทำให้ตอนนี้อันดับ สิบหก ของตารางคะแนน สามสิบสี่ นัด สี่สิบ คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของสวอนซีเป็นสวอนซีที่ถล่มเปรสตันนอร์ทเอ็นไป สาม ประตูต่อศูนย์ ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเปรสตันนอร์ทเอ็นต่อที่ราคาปอปาราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง เปรสตันนอร์ทเอ็นครับ กำลังใจของพวกเขาวันนี้คงจะโอ้โหต้องบอกว่าดีครับนัดล่าสุดครับต้องบอกว่าพลิกล็อกครับโอ้โหถล่มเบิร์นลี่ย์ไปได้ใน เอฟ เอ ครับเป็นทีมเดียวครับที่อยู่ในลีกต่ำครับที่เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายครับใน เอฟ เอ ครับฤดูกาลนี้ครับต้องบอกว่า เซอร์ไพรส์พอสมควรครับเปรสตันนอร์ทเอ็นครับในลีกตอนนี้ก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วครับก็ทรงๆครับอยู่กลางตารางก็ ก็คงจะจบประมาณนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับเหมือนกันครับสวอนซีฤดูกาลนี้ก็ คงจะไม่มีอะไรให้ได้ลุ้นครับก็จะจบประมาณกลางตารางค่อนๆไป ทางล่างของตารางครับ ทั้งสองทีมก็ใกล้เคียงกันครับในฟุตบอลลีกผลงานเจอกันก็ ใกล้เคียงกันครับช่วงหลังแต่คู่นี้ครับมีสถิติที่น่าสนใจครับบอลคู่นี้จะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับสวอนซีครับถ้าลงเตะในบ้านของตัวเองก็ชนะเปตันได้เปตันเล่นในบ้านของตัวเองก็ชนะสวอนซีได้ คู่นี้บ้านของเปตัน กับราคาปอปาแล้วนัดล่าสุดเล่นในบ้านถล่มคู่แข่งอย่างเบิร์นลี่ย์ที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกไปได้ถึงสามเม็ดต้องบอกว่าโมเมนตัมและขวัญกำลังใจ คงจะอยู่ที่พวกเขาเต็มๆครับถ้าเล่นได้เหมือนวันนั้นกับวันนี้ก็สวอนซีคงไม่รอดนะครับคู่นี้มองแล้วเปตันกำลังดีกำลังมั่นใจครับไม่ต้องคิดอะไรมากกับปอปาก็วัดไปเลยครับเพราะสวอนซีเองเล่นเป็นทีมเยือนไม่ดีครับคู่นี้วัดใจครับเกมรุกของเปตันนอตเอ็นมองแล้วว่าน่าจะเฉือนได้ในท้ายที่สุดครับคู่นี้ต่อเปตันนอตเอ็นที่ราคาปอปาตากลมๆครับ เราไปต่อกันคู่ที่ห้าของวันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเรอัลมาดริดพบกับแอตมาดริดคู่นี้ดาร์บี้แมตช์เมืองมาดริดครับตีสามตรงตามเวลาบ้านเราครับโอ้โห มาเจอกันไวไปครับคู่นี้ต้องบอกว่า มันต้องมีทีมแข็งหลุดไปหนึ่งทีมครับก่อนที่จะเข้าแปดทีมสุดท้ายครับน่าดูน่าชมเหลือเกินคู่นี้ครับคู่ห้าดาวประจำคืนนี้ครับ เรอัลมาดริดเจ้าบ้านนัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับเรอัลเบติสสองประตูต่อหนึ่งครับในลาลิก้าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ในส่วนของแอตมาดริด นัดล่าสุดของพวกเขาเฉือนชนะแอตบิลเบาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในลาลิก้าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกันครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับ เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ครับเมื่อต้นเดือนกุมภาที่ผ่านมานี้เองครับในฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับเรอัลมาดริดวันนี้เจ้าบ้านพวกเขาอื้อหือ เรื่องความพร้อมครับต้องบอกว่าที่เห็นหลักๆเลยคือแบ็คขวานะมีปัญหามาตลอดตั้งแต่ดานิเอลคาบาเขาได้รับบาดเจ็บครับก็ใช้เฟเดริโกเบลเวเดไปเล่นแล้ววันนี้เบลเวเดดันมาเจ็บอีกโอ้โห เรื่องความพร้อมของมาดริดวันนี้ครับเนี่ยครับแบ็คขวาเนี่ยครับคือจะเป็นบ่อน้ำมันของพวกเขาครับส่วนในตำแหน่งอื่นๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากประตูติโบกูตัวกองหลังก็ลูดิเกอร์ครับนำทีมครับตรงกลางสนามวันนี้จะใช้เป็นลูก้าโมดิชครับชูอาเมนดี้ครับแนวรุกวันนี้ต้องบอกว่าพร้อมครับเอ็มบัปเป้โรดิโก้และวินิซิอุสจูเนียร์ ฟังแอตมาดริดกันบ้าง ต้องบอกว่าวันนี้พวกเขาไม่มีปัญหาอะไรครับในเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บมีแค่คนเดียวครับมิดฟิลด์คือโกเก้ครับที่เหลือพร้อมครับอองตวนกรีซมันน์ครับวันนี้ก็พร้อมที่จะลงมาทำเกมครับ โรดิโก้เดอเปาครับมิดฟิลด์ดีกรีแชมป์โลกก็พร้อมครับที่จะลงมาตัดเกมลงมาคุมเกมครับจูเลียนอาวาเลสครับดาวซันโวประจำทีมวันนี้ก็พร้อมครับเรื่องตัวผู้เล่นต้องบอกว่าทั้งสองทีมก็ ใกล้ๆกันครับแต่มาดริดก็จะมีปัญหาทางด้านแบ็คขวาครับอย่างที่ตัวผมบอกครับ ราคาวันนี้ แน่นอนครับเปิดมาเป็นมาดริดเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกครับราคาสูงต่ำกำแพงมันเปิดมาที่ สองลูกครึ่งครับ โอ้โหต้องบอกครับอย่างที่บอกครับ ดาร์บี้แมตช์กรุงมาดริดครับโอ้โหมาเจอกันไว้ไปหน่อยครับคู่นี้ครับคู่รักคู่แค้นกันครับ วันนี้คงจะใส่กันเต็มสูบครับถ้าใครมีเวลาได้ดูบอกเลยครับคู่นี้ห้าดาวครับเราอาจจะไม่ได้เห็นไอ้เรื่องเกมลูกที่จะวัดกันครับแต่มันจะได้เห็นไอ้เรื่องแท็กติกกับคู่นี้ครับ เพราะเจอกันห้านัดหลังสุดคู่นี้ไม่ว่าจะรายการอะไรจบลงด้วยผลเสมอกันนะครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับ มาดริดครับเวลาเจอกับแอตมาดริดเมื่อไหร่ครับเพื่อนบ้านน่ารำคาญของพวกเขาผลงานไม่ค่อยดีครับ แต่คู่นี้อย่างที่บอกมันหนักไปทางเสมอครับสิบนัดล่าสุดเจอกันเสมอไปถึงเจ็ดครับ บอลมันทันกันครับแล้วกุนซือของทั้งสองทีมก็รู้รู้เห็นเห็นกันเคยรู้เคยเจอกันมาไม่รู้กี่ครั้งครับรู้มือครับเขาเรียกว่ารู้มือครับของแบบนี้ครับ มาดริดครับวันนี้เล่นในบ้าน ก็คงจะต้องคุมเกมเปิดหน้าแรกครับแอตมาดริดเองก็มาในตามสไตล์ของที่พวกเขาถนัดครับตามกุนซือของพวกเขาเลยครับดิเอโก้ซิเมโอเน่ครับขึ้นชื่ออยู่แล้วครับไอประเภทบอลเกมรับ เน้นผลการแข่งขันครับเล่นกวนอวยทีมคู่ต่อสู้นะครับแท็กติกนอกสนามในสนามมีให้เห็นแน่นอนครับวันนี้คู่นี้ผมมองครับบอล เคยเห็นกันครับเจอกันเมื่อไหร่ก็กินกันไม่ลงกับวันนี้ตัวผมก็มองว่าเช่นนั้นครับคู่นี้คงจะต้องไปวัดกันที่บ้านของแอตมาดริดนะครับนัดที่สองว่าใครจะเข้ารอบครับวันนี้คงจะ แบ่งๆกันไปครับเหมือเหมือกันไปครับมองแล้วผลก็ไม่น่าจะต่างจากนัดที่ผ่านมาครับเพราะคู่นี้ครับใครนำก่อนครับอีกทีมก็ตามตีเสมอได้ครับ บอลทันกันแบบนี้ก็อยู่บอลรองครับน่าจะมีกำไรครับคู่นี้ขอรองไปที่ตามหมีแอตมาดริดครับตัวผมมองนะครับวันนี้พวกเขาไม่แพ้ครับเราไปกันต่อคู่ที่หกครับเราข้ามไปที่เนเธอร์แลนด์ครับเป็นการเจอกันระหว่าง พี เอส วี ไฮโฮเฟนพบกับอาร์เซนอลครับตีสามตรง พี เอส วี ไฮโฮเฟนเจ้าบ้านนัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับ Go Ahead Eagles สามประตูต่อสองในเอรีดิวิซีลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ฝั่งอาร์เซนอลทีมเยือนกันบ้างนัดล่าสุด บุกไปเสมอกับ Nottingham Forest ศูนย์ศูนย์ ครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ครับกินกันไม่ลงครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับ พี เอส วี ไฮโฮเฟนวันนี้เจ้าบ้านพวกเขา ลุคเดยองครับดาวซัลโวประจำทีมของพวกเขาวันนี้พร้อมลงล่าตาข่ายครับส่วนเกมรับก็ฟามิงโก้ครับบอสคารี่ก็พร้อมครับคุมเกมรับฝั่งอาร์เซนอลครับ วันนี้ทุกตำแหน่งดูดีไปหมดครับตั้งแต่ประตูถึงกองกลางครับแต่กองหน้าครับอย่างที่บอกครับ ปัญหาของพวกเขาครับ บูกาโยซาก้าเจ็บมาติเนลลี่เจ็บกาเบรียลเคซุสเจ็บ นี่คือตัวหลักๆแนวรุกของพวกเขาที่ได้รับบาดเจ็บรวมถึงไคฮาเวร์ตครับดาวซันโวประจำทีมของพวกเขาก็เจ็บอีกคนครับแนวรุกรวมใจพร้อมใจกันเจ็บสี่คนครับเป็นปัญหาใหญ่ของพวกเขาครับคือการทำประตูครับอาร์เซนอลวันนี้ราคาเปิดมาที่อาร์เซนอลทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่ง เจ้าบ้านวันนี้ผลงานนัดล่าสุดต้องบอกว่าน่าผิดหวังพอสมควรครับ สำหรับ พี เอส วี ไฮโฮเฟนครับแพ้โกเฮดอีเกิลทั้งสองนัดเลยครับในฟุตบอลถ้วยและฟุตบอลลีกครับเจอกับโกเฮดอีเกิลโอ้โหไม่รู้ว่าพวกเขาไม่เอาหรือเปล่าครับนัดล่าสุดของพวกเขาปล่อยหรือเปล่าก็เพื่อจะมาเน้นนัดนี้หรือเปล่าครับ มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ก็คงก็ต้องเอาครับแต่มันดันไปแพ้เองครับ แต่วันนี้เล่นในบ้านของตัวเองเจอกับอาร์เซนอลที่มีปัญหาในเรื่องเกมรุกครับ พี เอส วี ไฮโฮเฟนฤดูกาลนี้ผมบอกครับเล่นในรอบลีกเฟสพวกเขาไม่แพ้ใครนะครับ เป็นผลงานที่ค่อนข้างดีเลยครับ อาร์เซนอลครับอย่างที่ตัวผมบอกปัญหาเรื่องปืนฝืดครับตอนนี้ปืนใหญ่เริ่มฝืดครับโอ้โห แล้วฤดูกาลนี้ครับ ทำไปทำมาจะไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วครับอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับโดนลิเวอร์พูลทิ้งห่างไปโอ้โหไกลเกินกว่าสิบแต้มไปแล้วครับ คู่นี้ผมมองนะครับในบ้านของ พี เอส วี ไฮโฮเฟนค่อนข้างจะน่ากลัวพวกเขาก็มีเกมรุกที่ดูดีครับ มีเกม counter attack ที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพครับเรื่องเกมสวนกลับครับขึ้นชื่ออยู่แล้วฝั่งอาร์เซนอลก็ไม่ต้องพูดถึงครับพวกเขาเจอกับใครพวกเขาก็เป็นทีมที่เล่นสนุกครับตามสไตล์ของพวกเขาครับแต่อย่างที่บอกครับเกมรุกของพวกเขามีปัญหาให้เห็นครับไม่รู้จะเอาใครมายิงล่าสุดตอนนี้ครับ เอาโมเรโน่ครับมาเล่นหน้า เฉยเลยครับเอามิดฟิลด์มาเล่นกองหน้าแล้วครับไม่รู้จะเอาใครมายิงจริงครับหมดปัญญาหมดหนทางแล้วครับคู่นี้ผมมองแล้วครับ พี เอส วี ไฮโฮเฟนวันนี้พวกเขาจะมีผลการแข่งขันที่ดีมองแล้วไม่แพ้ในบ้านครับอาร์เซนอลก็อย่างที่บอกครับไม่รู้จะเอาใครมายิงครับ ราคาเปิดมาแบบนี้ก็อยู่เจ้าบ้านไว้ก่อนครับน่าจะมีกำไรครับคู่นี้ยืนพื้นไปแล้วครับรอง พี เอส วี ไฮโฮเฟนเพราะผมมองแล้วครับไม่น่าแพ้อาร์เซนอลไม่รู้จะเอาใครมายิงจริงๆครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายแล้วครับคู่ที่เจ็ดของวันนี้ครับตัวสามดาวครับวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างโบรุเซียดอร์ทมุนด์พบกับลีลครับตีสามตรงครับ โบรุเซียดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านครับนัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปชนะซังเปาลี สองศูนย์ ในบุนเดสลีกาเยอรมันครับ ส่วนฝั่งลีลนัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับเปแอสเชสี่ประตูต่อหนึ่งในฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ โบรุเซียดอร์ทมุนด์วันนี้พวกเขาเล่นในบ้านของตัวเองครับซิกนาอดุลนาปาครับ เรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีเอ็นเมชาคนเดียวครับที่เหลือต้องบอกว่า full team พร้อมครับฝั่งลีลครับที่ได้รับบาดเจ็บที่เห็นก็สเมลอุมติตี้ครับกองหลังตัวสำคัญของพวกเขาที่เหลือก็พร้อมเหมือนกันครับเรื่องตัวผู้เล่นวันนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงกันครับสมบูรณ์ทั้งสองทีมครับ ราคาวันนี้ครับแน่นอนครับเป็นเสือเหลืองโบรุเซียดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งครับโบรุเซียดอร์ทมุนด์ กลับมาแล้วครับเริ่มกลับมาครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีสะดุดให้เห็นกันบ้างครับมีแพ้มีบุกไปแพ้ให้กับทีมท้ายตารางครับมีเล่นในบ้านแพ้ให้กับคู่แข่งครับแต่ต้องบอกว่าพวกเขาผ่านมาได้แล้วครับสองนัดล่าสุดครับในฟุตบอลลีกของพวกเขาครับซัดคู่แข่งไปถึงแปดเม็ดครับและไม่เสียประตูด้วยครับอย่างที่บอกครับเมื่อนักเตะมันเริ่มหายเจ็บมาก็ฟอร์มทีมมันก็กลับมาด้วยครับตัวหลักๆหายเจ็บมาครับ ฝั่งทีมเยือนอย่างลีลครับ เสียหายพอสมควรครับนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับเปเชถึง สี่หนึ่ง ครับแต่ก็เข้าใจได้ครับแพ้ให้กับเบอร์หนึ่งของประเทศอย่างเปเชครับที่มีซูเปอร์สตาร์เกือบทั้งทีมครับ วันนี้ต้องมาเยือนเยอรมันครับยันละเมอเยอรมันครับผลงานเล่นเป็นทีมเยือนของพวกเขาในรอบลีกเฟสก็ถือว่าโอเคครับมีชนะสองและแพ้ไปสองนัดครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับแต่วันนี้ดอร์ทมุนด์อย่างที่ตัวผมบอกครับกำลังโหดครับกำลังร้อนแรงครับแล้วลีลล์ช่วงหลังครับมีปัญหาในการ เล่นเป็นทีมเยือนครับ พวกเขามักจะเสียประตูอยู่บ่อยๆครับช่วงหลังเสียประตูแบบไม่น่าจะเสียครับบางนัดครับบอลจะเสมอบอลจะชนะอยู่แล้วครับดันมาโดนยิงประตูช่วงท้ายเกมครับมักจะเสียสมาธิช่วงสำคัญครับของเกมครับลีลล์ทีมเยือนคู่นี้ผมมองแล้วครับอาจจะดูแพงไปแต่ตัวผมมองเลยครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับที่กำลังบ้าเลือดครับที่กำลังบ้ายิงประตูคู่แข่งวันนี้อยู่ในบ้านของตัวเองต่อหน้าแฟนบอลจำนวน หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น คนครับโอ้โหลีลล์วันนี้มีสั่นแน่นอนมีขาสั่นแน่นอนครับเล่นที่บ้านของดอร์ทมุนด์ครับคู่นี้ผมมองแล้วครับดอร์ทมุนด์น่าจะเก็บผลการแข่งขันนัดนี้ครับได้ดีครับแล้วนัดที่สองจะกุมความได้เปรียบไปเล่นที่บ้านของลีลล์ครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับต่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับที่ราคาครึ่งควบลูกมองแล้วยังไงก็ผ่านไปได้ครับคู่นี้ตัวผมเลยยกให้เป็นตัวสามดาวครับสามดาววันนี้คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อที่ราคาครึ่งควบลูกครับจบลงไปแล้วครับบทวิเคราะห์ของฟุตบอลของผมครับวันนี้ครับเจ็ดคู่ครับเน้นๆครับ แชมเปี้ยนลีกครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายและแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับจะได้เห็นหน้าค่าตาครับว่าจะมีทีมไหนกันบ้างครับที่จะผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายในแชมเปี้ยนลีกและมีทีมไหนกันบ้างครับที่จะได้เลื่อนชั้นตกชั้นในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับสรุปให้ฟังสั้นๆเลยครับเจ็ดคู่วันนี้คู่แรกคลับบรูซเจอกับแอสตันวิลล่าคู่นี้ให้รองคลับบรูซปอปาครับมองแล้วไม่แพ้ในบ้านครับคู่ที่สองคาร์ดิฟเจอกับเบิร์นลี่ครับคู่นี้ให้ต่อเบิร์นลี่ทีมเยือนที่ราคาครึ่งลูกครับซื้อใจเกมรุกของเบิร์นลี่ครับคู่ที่สามครับมิลล์วอลล์เจอกับบริสตอลซิตี้คู่นี้เหมือนไหนเหมือนกันเหมือเจ้าบ้านมิลล์วอลล์มองแล้วไม่แพ้ครับคู่ที่สี่เปรสตันเจอกับสวอนซีคู่นี้ให้ต่อเปรสตันเจ้าบ้านที่กำลังร้อนแรงครับที่ราคาปอปาครับคู่ที่ห้าครับเรอัลมาดริดเจอกับแอตมาดริดคู่นี้ ดาร์บี้แมตช์แห่งกรุงมาดริดครับคู่นี้ ช่วงหลังๆมาครับกินกันไม่ลงก็อยู่บอลรองอย่างแอตมาดริดครับคู่นี้รองแอตมาดริดที่ราคาครึ่งลูกครับคู่ที่หก พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นเจอกับอาร์เซนอลครับช่วงนี้ปืนฝืดครับอาร์เซนอลไม่น่าจะยิง พี เอส วี ได้ครับคู่นี้รอง พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นที่ราคาครึ่งลูกครับคู่ที่เจ็ดครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่กำลังร้อนแรงครับเจอกับลีลล์ครับคู่นี้ต่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกครับ เลือกตามใจชอบได้เลยครับวันนี้เจ็ดคู่ครับอย่างที่บอกครับฟุตบอลครับมันมีลมข้างในครับลูกกลมๆครับมันไม่มีอะไรคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกับคำว่าฟุตบอลเนี่ยครับ แค่หอมปากหอมคอครับแต่ถ้าอยากเน้นอยากหนักก็อย่างที่บอกครับสามดาวครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับวันนี้เน้นได้หนักได้ครับส่วนตัวหนึ่งดาววันนี้กลับมาอีกแล้วครับให้ทุกคนได้เลือกได้คัดได้สรรครับว่าจะเอาไปลงทุนเป็นบอลเต็งหรือบอลสเต็ปครับตัวหนึ่งดาวตัวแรกที่ผมมั่นใจคือคลับบรูซครับรองคลับบรูซตัวผมมองเลยครับไม่แพ้ครับตัวที่สองมิลล์วอลล์ครับเล่นในบ้านไม่แพ้ครับตัวที่สามครับเปรสตันครับที่กำลังร้อนแรงครับต่อปอปาม มาแน่นอนครับ ตัวที่ สี่ ครับรอง พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นครับ มองแล้วไม่แพ้ในบ้านครับ เนี่ยครับคือตัว สาม ดาวและตัว หนึ่ง ดาวประจำวันนี้ครับ ก่อนจากกันครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานครับ ด้วยการกด Like กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับ วันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ